คำถามประเด็นที่ 1 จากการศึกษาผลงานวิจัยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมายคือนวัตกรรมใด 1. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาชีววิทยา เรื่องการตอบสนองของพืช ระหว่างก่อนและหลังได้รับการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้แบบวัฏจักร 7 ขั้น ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์ 2 2. เพื่อศึกษามโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องการตอบสนองของพืช หลังจากได้รับการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้แบบวัฏจักร 7 ขั้น ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์ 2 2 เพื่อศึกษาจิตวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 หลังจากได้รับการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้แบบวัฏจักร 7 ขั้น ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์ 2 ประเด็นที่ 2 นวัตกรรมดังกล่าวใช้สอนรายวิชาใดและระดับชั้นใด รายวิชากายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาของพืชชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
ประเด็นที่ 3 นวัตกรรมดังกล่าวมีจุดเด่นอย่างไร 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาชีววิทยา เรื่องการตอบสนองของพืช หลังการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้แบบวัฏจักร 7 ชั้น ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์ 2 สูงกว่าก่อนเรียน 2. มโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องการตอบสนองของพืช หลังการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้แบบวัฏจักร 7 ขั้น ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์ 2 สูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ 70 ประเด็นที่ 4 นักศึกษาจะนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ในรายวิชาของนักศึกษาได้อย่างไร คำตอบนะคะ จะนำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้พัฒนานักเรียนในเรื่องการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จุดประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมในชั้นเรียน สื่อการเรียนรู้ต่างๆ การวัดผลประเมินผลในการจัดทำแผนการเรียนรู้ เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เหตุผล สนับสนุนการจัดการเรียนรู้โดยใช้การสืบเสาะหาความรู้แบบวัฏจักร 7 ขั้น ความเป็นมาของรูปแบบการสอนแบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้นค่ะ